ก็ครับการขายของ <laughs> การขายของ <laughs> เออ ไม่กล้าครับอืม คล่องแคล่ว อืม นี่ครับสเต็ป ไม่ค่า สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับมื้อนี้ ประมาณหกโมงแลงครับของ ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ มื้อนี้ผมสิพาไปตลาดเกาหลีใต้ครับว่าตลาดเขาสิเป็นจังได มื้อนี้เฮาก็มาฮอดตลาดแล้วครับมื้อนี้ เฮาเข้าเมืองในเกาหลีใต้นะครับเนาะ อ๋อในตลาดนะครับ
เหรอ
เฮากำลังสิเข้าไปตลาดสดนะครับเนาะ
ฮะ
ครับ ชมบรรยากาศในเกาหลีใต้
กำลังยางครับ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณทุ่มหนึงครับจากที่เฮานั่งแท็กซี่มา จากที่ทำงานเฮาก็มาตลาดนะครับเนาะ อืมเฮาก็อยู่ที่ตลาด อันนี้มันก็สิเป็น เมือง นี่ครับ เฮาก็มากับบ่าวดีครับ เออ
สุดยอด
นี่ก็เป็นร้านมือถือของเกาหลีใต้นะครับเนาะผมจะจะพาไปชมบรรยากาศ ในตลาดของเกาหลีใต้นะครับเนาะ นี่ครับคนเกาหลีเขาก็มักย่างยามมื้อแลงครับ บรรยากาศตอนนี้ก็อาจจะเย็นหน่อยจักหน่อยนะครับเนาะ มันก็สิเย็น มันยังบ่ทันได้ร้อนปานใดครับนี่เป็นร้าน ครับเป็นร้านรองเท้าครับ ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในตลาดสดกันนะครับเนาะ ครับ นั่นก็กำลังย่างเข้าไปตลาด เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับมันก็ย่างอ้อมมา ไปเรื่อยครับ ครับการเป็นอยู่ คนไทยเฮาในเกาหลีใต้ ครับ มนุษย์ก็จะไปซื้อหอยแครงนะครับเนาะ ไปซื้อหอยแครงไปลวกเฮ็ดแจ่วแซ่บๆกินครับมื้อนี้ มาตลาดเกาหลีใต้ หอยแครงขายโลเท่าไหร่เอ่ย เอาโลเท่าไหร่ถามมาโลเท่าไหร่
ปิดแล้วร้านมันเหรอ นี่กำลังปิดนี่เด้มันเนี่ย
อะ ถามสิเนี่ย
นอกว่าเป็นอ่ะ
เอ้า เฮ้ย
จ้ะมันหัวหอยแข็งมากเลย
ปิดเลย
โอ้ย เปิดกินแต่ตอนที่มันเปิดก็บ่กินเว้ย เรื่องหมดเขาละ
ด้านเรื่องปิดเนาะเฮามาตามซื้อหอยแครงครับ
เดี๋ยวกลับมึงหน่วงสิ
มันกำลังสั่งของในครับ
มันปลาหมึกเขาว่าว่าเป็นอะไร เออมืออื่นค่อยซื้อมือเขาไม่ซื้อ
สองมือ นี่ครับได้มาแล้ว
ก็ร้านนี้แหละนี่แม่เรามาซื้อ
หอยครับ
ซื้อ คอนซามิดา
อืม ตลาดเกาหลีเกาหลีก็จิประมาณนี้ครับ ตลาดเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับเขาก็จะเริ่มปิดร้านแน่น้อย นี่ครับชมบรรยากาศกันนะครับเนาะ อืม ครั้งนี้ครับ เป็นครั้งนี้ นี่ครับ มันก็มาซื้อมีของไทยหลายครับ กะหล่ำหยังครับ นะครับ น้ำชม จะเป็นกระเทียม
อันพักอีหยังก่อนพักอีตู้บอกเขากินกับกับกับ
แล้วก็ไปชมเรื่อยๆครับเนาะ
โอ้ยกับน้ำคุณอ่ะ
ครับตลาดใหญ่ครับ ยิบเตะเกาหลีใต้ห้อง นี่ครับ แล้วก็มาซื้อของกัน นี่ก็จะเป็นร้านไทยครับร้านไทยในเกาหลีใต้เฮาเนาะ ครับ นี่ครับ มีของมีตะข่าตะไคร้กระเทียม ครับแพ็คถุงขาย ถุงละเท่าใดนี่ อันนี้ก็ถั่ว
บ่แพงดอกหกพันห้าเอง
เอออืมหกพันห้าครับ ถั่วสามพันห้า ถั่วฝักยาวบ้านเฮาครับ ช่วงนี้คนเกาหลีกับเพี้ยนผ่านหลายครับในตลาดเนาะ ครับ คลิปนี้บ่าวนุก็สิพามาชมตลาดซื่อๆครับบ่มีหยังครับ ก็เขามาซื้อของตุนของ นี่แหละครับตลาดเกาหลีใต้ ได้หยังเขาก็ย่างไปซื้อครับมีทุกอย่างครับอันนี้คือตลาดสดครับเด้อ นี่ คุณครับยาวไก่ฮอดพุ่นแล้วครับ มีฮอดทีวีเบิ่งครับ
มันเป็นเรื่องว่ามันเบาเล่นได้ไหม ก็ไปห้ากันเบา
อืม
เอาไปห้ากันซื้ออย่างไง
ไป ถ่ายคลิป
เอาพวกมาซื้อแนวกิน
มื้ออื่นนี่เขามา
เอา
อืม ครับ
ซื้อตับป่ะ ซื้อตับป่ะ ตับจะหาเอาไปนะ ทำมาซื้อแนวกิน
ซื้อหยังอยู่บ้าน อืมไปซื้อตับไก่ ก็ครับการขายของ <laughs> การขายของ
อีกเออ
<laughs> เออ ไม่กล้าครับอืม คล่องแคล่ว อืม นี่ครับสเต็ป แม่ค้าเกาหลีครับ <laughs> หมดแล้ว
หนังทอนเงินพอ
<laughs>
ของแถวของไว้ นี่ขับตาม
เอ อ ครับเป็นไงครับสเต็ปแม่ค้ามันคือแม่ค้าบ้านเฮาเลยครับ <laughs>
เอาพวกของโม่ของเตะ ดีอยู่เห็น ก็ส่งเสีย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่พาพี่น้องมา เยี่ยมชมตลาดสด ประเทศเกาหลีใต้ซื่อครับ ก็อาจสิไร้สาระแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาหนุแหน่นะครับเด้อ
ไปด้วยนะคะ
นี่เขาก็ได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน ครับ
กด subscribe ด้วยนะคะแต่ว่า ไม่มี subscribe เพราะว่า
ครับ บรรยากาศร้านเกาหลี แต่นี่ก็เป็นร้านขนมนะครับเนาะ อืม ร้านผัก ครับ อืม ที่เป็นซอยซอยไผซอยมันครับ เป็นร้านรองเท้าเกือบบูทเกือบหยัง ครับ บ่มีหยังหลายครับกะคลิปนี้ กะ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ กะขอสวัสดีครับ
ซ้ำนี่